เห็นเรื่องราวในโลกโซเชียลมันก็ทำให้เรายิ้มได้แบบนี้มันก็มีอีกเรื่องนึงที่เราไปตะลอนหาเรื่องมาแล้วก็ไปเจอมา
ครับ
พูดถึงเรื่องของการรับประทานอาหารการกินอะไรพวกนี้
ค่ะ
ยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยมันไม่ธรรมดาหรอกคุณผู้ชมมันต้องมีความสะดวกสบายมันต้องทำอะไรให้มันเสร็จสรรพในขั้นตอนเดียวไปดูกันดีกว่าว่ากระบวนการกินปี สองพันสิบเก้า เขาทำยังไงคะ ไงล่ะคุณคะมือหนึ่งถือจานข้าว
ค่ะ
ครับ
อีกมือหนึ่งถือช้อนไม่มีมือถือแก้วแล้วไงอ่ะ
ใช่
มันเต็ม
อ๋อ
นี่ไงคะคุณใส่กระเป๋าเสื้อไปเลยจ้า
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวคำน้ำคำดูดกันไปโอ้โหคล่องคอไม่มีติดแน่นอนสบายบือเลยแบบนี้ไม่ลำบากใครด้วยนะ
แต่ลำบากอยู่อย่างเดียว
นั่นก็คือ
อะไรคะ
มันก็จะเย็น ๆ หัวนมหน่อย
<laughs>
ใช่ไหมล่ะ
มันก็จะเพิ่มความสดชื่น
น้องเขาอาจจะมีผ้าเช็ดหน้ารองอยู่ก่อนก็
เออ
เออมีเทคนิควิธี
ได้
สักพักเดี๋ยวรู้เรื่อง
การว่ากันไป
เอาจริง ๆสักพักเดี๋ยวรู้เรื่อง
มันพอดีเลยนะคุณนะ
โอ๊ย มันจะรู้สึก เอ๊ย ทำไมมันแข็ง
อืม
คือมันเย็นมาก
ๆโอ๊ย จริง
โอ
น้ำแข็ง น้ำแข็งมันโดน
้
ๆใช่
กินไปดูดไปโอ้เพลินนะแหมมีความสุขทีนี้แหละคนในโซเชียลเขาก็มาสิคะคุณแจ๋วพี่แจ๋วไอเดียเจ๋งต้องลองทำบ้างนี่
ครับ อืม ลองดูเลย
มีคนอยากลองดูบ้าง
เดี๋ยวรู้เรื่อง
อยากให้คุณชนะลองคุณมีกระเป๋าเสื้อนี่วันนี้
<chuckles>
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
หาแก้วมาดิฉันมีแก้ว
ค่ะ
มันจะเย็นวาบ
นะคุณชนะ
อ๋อ
นี่โอ้โหเก๋ไก่มากเลยนะ
ๆ ครับ
มีข้อความที่บอกว่าวันหลังนะ
อืม
ต้องสั่งทำกระเป๋าเสื้อใหญ่ๆด้วยเลย
อ๋อ
จะได้ใส่ได้หลายๆใบเออ
อ๋อ
ค่ะ
ข้างหนึ่งน้ำเปล่าข้างหนึ่งน้ำอัดลมก็ว่าไป
อืม
มีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกน่าจะดูแบบเป็นห่วงนะเนี่ยระวังหลอดจิ้มลูกกระตา
ก้ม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 กินข้าวอยู่อุ๊ย
เออ ๆ
เออ
ตาบอด
ๆ ไม่แน่นะ เกิดหลอดดูดอะมันยาวเกินไอ้ใบตอง
ค่ะค่ะค่ะก้มผิดจังหวะอะไรอย่างนี้นะ
ไม่ทิ่มตาก็ทิ่มรูจมูกอะผมว่า
ที่หูก็ได้บางที
ต้องหันให้ถูกองศาเออหลอดก็ต้องวางให้ถูกทิศทางจะซ้ายขวายังไงเออ
ใช่ไหม กิน ๆ อยู่อาจจะดูด
หลอดทิ่มตา
ทิ่มตาทำไงอะ
จริงๆหลอดนี่ได้องศาพอดีเลยนะ
นี่ ค่ะ
เออ
นะถ้าคุณใส่เสื้อใหญ่กว่านี้นี่คุณต้องทำเงี้ย ก้มกิน
<laughs>
เสื้อมันพอดีมันอยู่ตรงนี้แก้วยัดไปหลอดเอ๊ะอยู่ตรงนี้
มันพอดีเออนั่นพอดี โอ
อื้ม
พอดี
โอ้เก๋ไก๋
คุณชนะมีกระเป๋าเสื้อ
เออ
ค่ะ
ลองไหม
ดิฉันมีแก้วน้ำคุณชนะ
อ่ะ
อืม ไอ้กินน่ะกินได้
จ้ะ
ค่ะ
แต่กินเสร็จแล้วมันจะเมื่อยคอสินะ มันต้อง
คุณเปลี่ยนข้างด้วยสิ
กินอะ
มันจะได้ balance กันสองข้าง
กินอย่างงี้ กินแล้วกินอยู่อย่างงี้
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีไอเดียที่ดีกว่านั้นคือเขาก็จะมีถุงที่เป็นหูหิ้วใช่ไหมเป็นเชือกผูกเป็นอะไรแบบนี้ที่แบบใส่คล้องไปในแก้ว
คือ ค่ะ อืม ค่ะ
คุณก็สามารถคล้องไปด้วยแล้วก็ทานข้าวไปด้วยคือเหมือนแบบถือห้อยไว้แล้วก็ใส่กล่องโฟมวิถีแบบนี้ที่ฉันทำบ่อย
อ๋อ อ๋อ
คุณอย่างนี้เหรอคะ
แล้วก็มีอีก
อันนี้เกี่ยวเกี่ยวไว้อย่างนี้
เออ
แล้วก็กินกินค่ะแล้วก็
เออ
นี่ค่ะถืออย่างนี้
ต้องย่ออย่างเงี้ย
อันนึงอันนี้นึงกินข้าวอย่างนี้ค่ะ
<laughs> คุณค่านี่คุณ
ก็เหมือนกับลำในหนังอินเดียเออเลอะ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 
ไม่ใช่แต่ว่าอีกอีกแบบหนึ่งที่เคยเห็นเดี๋ยวนี้ที่เขาทำเป็นจานข้าวแล้วก็มีที่ใส่แก้วตรงกลาง
ทำไง ค่ะ
คุณเคยเห็นไหม
อ๋อเคยเห็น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 
มันเก๋มากนะ เออแล้วก็มีกลมๆล้อมแบบเนี้ย
เออ
อืม
ช่างภาพเราเป็นไร
<laughs> พยายามทำท่าให้ดู
อ๋อ
บอกว่ากินแบบนี้กินแบบนี้
โอ้ถ้ามันยากก็หาที่นั่งกินไหม
ค่ะ
เออผมว่านั่งกินดีๆดีกว่า
เอางั้นแล้วกันนะ
ใช่จริงๆแล้วอ่ะคือเขาอยากให้เด็กๆอ่ะนั่งกินมันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย
เออ อ่ะก็เก๋ๆกันไปดูไปเรื่องราวของโซเชียลนะคะ
ค่ะ